ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือร้องเพลงเดี่ยวคนเดียวแล้วนะคะ อยากมีคนพิเศษมาร้องด้วยนะคะ จะบอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นเกือบจะทุกอย่างเลย เป็นทั้งคุณครู เป็นทั้งพี่สาวนะคะ คอยผลักดัน คอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มากมายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็ทำให้ผูกพันแล้วก็รักกันมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเอ่อ <laughs> เป็นมากกว่าพี่สาวละกัน ที่สำคัญก็คือ เป็นมากกว่าพี่สาวแล้วก็เป็นมากกว่ารักด้วยค่ะ
เคยเหงาเคยรู้สึกว่า เคยมองหาความรักที่ดีอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินก็ไม่เคยอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่ถ้าฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าฉันนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกล มหายใจฉันคือเธอ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาลอตออสตินหน่อยได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยพวกเราร้องได้ไหม เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ
ขาดขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้
ฉาก ฉากหลังสวยมากนะคะก็เพลงนี้เนี่ยเรา สองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากองแล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะจะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า แอล จี บี ที คิว plus มาอยู่พอสมควรซึ่งวันนี้เนี่ย เราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอแล้วก็ เราสองคนไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็อยากจะชื่นชม ชาลอตเมื่อกี้ที่ร้องเพลง เก่งขึ้นมากๆเก่งไหมคะ สวยไหมคะ ขอบคุณชาลอตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็นเกสพิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญ แขกพิเศษ <laughs> มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่า นี่อยากจะบอกว่าไม่ได้คิด มันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ เออหนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
Hi ป๊าป๊า Hi Daddy
<laughs> นี่อยู่นี่
Hi
She's my sister right now. I really love her.
My name is อิงฟ้าวลาหะ and my nickname is ฟ้า Love you Daddy อันนี้คงจะเป็น Daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่
แล้วก็
ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยมี ตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ ก็เนาะ ปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาลอตออสตินหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก ขอบคุณชาลอตด้วยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในค่ำคืนนี้ ขอบคุณนะคะ